สวัสดีครับผมเชฟเซฟคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าทำงานอีกแล้วครับสำหรับชุดโครงการ 3 รวมไปถึงตัวเน้นตัว V ของลุงเชฟเซฟคานครับไม่ว่าจะเป็นตัว V อย่างเปเชนะครับก็มาตามนัดรวมถึงตัวเน้นอย่างบาร์เซโลนาส่วนตุตการ์ดยกไปนะครับนะแล้วก็ตัวที่พลาดไปเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่วนทางด้านของชุดโครงการ3เนี่ยก็แตกรับประทานกันไปนะครับนะก็ฝากไว้ละกันสำหรับใครไม่มีกลุ่มสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเฉียบได้นะครับส่วนหน้าช่องเนี่ยให้ไว้9มา 5 ยก 1พลาด3ก็ถือว่ายัง happy กันอยู่สำหรับ FC ของลุงเฉียบเสียบคานนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้กลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำทางฟุตบอลสดตัวเล่นตัววีรวมไปถึงชุดโครงการในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้ในทุกค่ำคืนเนี่ยพี่ๆสามารถเข้ามารับได้เลยนะครับนะไม่ได้เสียอะไรที่สำคัญมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับรวมไปถึงลุงเฉียบจะมีการประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรที่สำคัญปลอดภัยมั่นคงแน่นอนถ้าอยู่กับลุงเฉียบนะครับนะเอานะครับนะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาดูด้วยกันนะครับกับลุงเฉียบเสียบคานส่วนค่ำคืนนี้นะครับ9คู่เหมือนเดิมอังคารที่ 11 พฤศจิกายนนะครับน่าสนใจมากๆไฮไลท์อยู่ที่เกมนะครับ EFL Trophy รวมถึงฟุตบอลหญิงนะครับนะในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเพราะนั้นครับบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมเนชั่นลีกหรือว่าฟุตบอลนะครับนะลีกล่างๆของประเทศอังกฤษก็ถือว่ามีทีมน่าสนใจนะครับหลายต่อหลายทีมคู่แรกนะครับก็เป็นทางด้านของยอร์กซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโรดเดลนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:45 นาทีในส่วนเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายผลสกอร์ว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อดูรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของนะครับนะตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นนะครับนะยอร์กซิตี้17 เกมชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 2 มีทั้งหมด 33 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่ 6 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโรดเดลครับ15 เกมชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 2 มีทั้งหมด 37 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 3 ก็ถือตารางคะแนนคู่นี้ใกล้เคียงกันนะครับนะก็ยังมีโอกาสลุ้นเป็นแชมป์ลุ้นเลื่อนชั้นนะครับส่วนทางด้านของนะครับ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นด้านของยอร์กซิตี้ครับชนะไป 3 เกมเสมอ 1 เกม และก็แพ้กับโรดเดลไป 1 เกมนะครับก็ถือ head to head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างยอร์กซิตี้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นยอร์กซิตี้พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 2 นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างของโรดเดล 5 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะบอสตันยูไนเต็ดมา3-1นะครับก็ถือฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันนะสำหรับ 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับยอร์กซิตี้วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งครับ 3-4-3 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของนะครับนะวอลคอตครับรวมถึงตรงกลางอย่างบราตี้ฮันนะครับแล้วก็ด้านของเฟลิกส่วนกองหน้าเนี่ยก็เป็นด้านของสโตนแล้วก็แบงค์นะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะลงกันครบแหละสำหรับทางด้านของนะครับยอร์กซิตี้เจ้าถิ่นวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับพวกเขาก็ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์นะครับนะเพราะว่าแต้มห่างจากอันดับที่1เนี่ยเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างโรดเดลครับพวกเขาน่าจะมาระบบ 3-2-4-1 นะครับก็นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างกอร์ดอนนะครับตรงกลางอย่างนั้นของกิลมอร์ครับรวมไปถึงด้านของโรวิงก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็บอกว่าผู้มาเยือนเองก็ต้องการ3แต้มเหมือนกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีแต้มห่างจากจ่าฝูงเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้ชนะโอกาสขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่เฉียบมองว่าเกมนี้ครับพวกเขาต้องบุกมาเยือนยอร์กซิตี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่า head to head เป็นรองค่อนข้างเยอะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยเป็นยอร์กชนะทั้งหมดเลยด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้ามีสักหนึ่งทีมที่จะเก็บ3แต้มได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นเจ้าถิ่นอย่างยอร์กซิตี้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ยอร์กซิตี้เป็นต่อโรเดลผู้มาเยือนอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึง3ประตูแน่ๆครับใครจะไปกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะไปถึงแน่นอนครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมลุงเฉียบมั่นใจยอร์กมากกว่าได้เล่นในบ้านครับที่สำคัญ3นัดหลังสุดที่เจอกันยอร์กซิตี้ชนะทั้งหมดเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้ไปเชียร์ยอร์กซิตี้ครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาเรายังอยู่ที่เนชั่นลีกหรือว่าลีกรองของอังกฤษอีกนะครับไปดูเกมระหว่างฟอเรสต์กรีนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับแทมเวิร์ดเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2:45 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับฟอเรสต์กรีน17 เกมนะครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 2 มีทั้งหมด 35 แต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างคาร์ไลล์ยูไนเต็ดเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแทมเวิร์ดครับ17 เกมชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 มีทั้งหมด 25 แต้มรั้งอันดับที่ 11 ก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างฟอเรสต์กรีนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นฟอเรสต์กรีนครับชนะไปนะครับนะ2เกมแล้วก็แทมเวิร์ดชนะไป 2 เกมเสมอไป 1 เกมก็ถือ head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดกินกันไม่ลงนะครับส่วนเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันนะครับในเลกแรกที่บ้านของฟอเรสต์กรีนนะครับเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างฟอเรสต์กรีนเนี่ยบุกไปชนะมาได้ก่อน 3-0 นะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นฟอเรสต์กรีนพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะคู่แข่งมา 3-2 ส่วนแทมเวิร์ด5 เกมหลังพวกเขานะครับนะชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดนะครับนะนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเนี่ยแพ้กับคู่แข่งไป 1-0 อีกเพราะฉะนั้นครับถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังสุดในเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งคู่ก่อนจะมาจากการลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างฟอเรสต์กรีนดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นฟอเรสต์กรีนน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างคานูครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างเมนดี้แล้วก็กองหน้านะครับก็เป็นทางด้านของนะครับนะดาอุสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงนะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่กันครบแหละเล่นในบ้านด้วยนัดล่าสุดชนะมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าถิ่นเพราะว่าถ้าเก็บ3แต้มเกมนี้ได้จะขยับไปมี38แต้มไปตามหลังทางด้านของนะครับทีมนำอันดับที่1อย่างคารายอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ฟอเรสต์กรีนในบ้านเต็มที่แน่นอนต่อหน้าแฟนบอลนะครับส่วนผู้มาเยือนจากแทมเวิร์ดครับน่าจะมาในระบบเดียวกัน 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของนะครับดองเกอร์นะครับรวมไปถึงด้านของตรงกลางอย่างทอมนะครับนะแล้วก็ยังมีในส่วนของกองหน้าอย่างด้านของนะครับแคลนี่ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ผู้มาเยือนเองก็น่าจะมาเต็มที่เลยครับสำหรับแทมเวิร์ดแต่ต้องบอกว่าแทมเวิร์ดนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ดี3นัดหลังแพ้รวดแถมเกมนี้ต้องบุกมาเยือนฟอเรสต์กรีนอีกซึ่งลุงเฉียบมองว่าฟอเรสต์กรีนดูดีกว่าครับเพราะนั้นถ้าจะมีสักหนึ่งทีมในการเก็บ3แต้มลุงเฉียบมองว่าเป็นฟอเรสต์กรีนเพราะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ฟอเรสต์กรีนนะครับนะเจ้าถิ่นน่าจะทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ทางด้านของฟอเรสต์กรีนครับเป็นต่อแทมเวิร์ดอยู่ที่1ชุดตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่1ชุดตัว1ประตูกับฟอเรสต์กรีนเจ้าถิ่นมีแน่ๆครับรอลุ้นตัวที่2และ3ตามมาได้เลยเพราะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ฟอเรสต์กรีนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับคราวนี้เราไปสู่ถ้วยกันบ้างครับเป็นฟุตบอลถ้วยจอห์นสโตนหรือว่า EFL Trophy นั่นแหละครับไปดูเกมในรอบแบ่งกลุ่มก่อนครับระหว่างสต็อกพอร์ตเจอกับวีแกนแอตเลติกเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับเตะกันในช่วงเวลาตี 2ในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป A นะครับทางด้านของสต็อกพอร์ตเนี่ยมี3แต้มนะครับจาก2เกมนะก็รั้งอยู่อันดับที่2นะครับตามหลังทางด้านของซัลฟอร์ดนะครับทีมนำอันดับที่1อยู่ถึง3คะแนนนะครับส่วนด้านของวีแกนเนี่ยลุงเฉียบมองพวกเขาปล่อยจอยเลยสำหรับฟุตบอลถ้วยน่าจะไปเน้นฟุตบอลลีกนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในลีกนะครับนะส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นด้านของสต็อกพอร์ตครับเจ้าถิ่นชนะไป1เกมแล้วก็วีแกนแอตเลติกชนะไป2เกมแล้วก็เสมอไป2เกมใน5นัดหลังสุดที่เจอกันเราบอกว่าภาพรวมนะครับในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังเนี่ยต้องยกให้วีแกนดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างสต็อกพอร์ต5เกมหลังเนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากนะครับชนะ4แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับลูตันทาวน์ไป0-3ส่วนผู้มาเยือนอย่างวีแกน5เกมหลังหนักไปทางเสมอครับเสมอถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดแล้วก็ชนะ1แพ้1นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเอ็กซ์เตอร์นะครับไปที่1-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์ม5นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของสต็อกพอร์ตดูดีกว่านะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้น่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 นะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างคอนเนลลี่ครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างโรวี่และก็ด้านของนะครับกองหน้าอย่างวูสตันก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะนั้นครับตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบมองว่าสต็อกพอร์ตน่าจะนะครับอยู่ครบแล้วก็น่าจะเต็มที่สำหรับเกมนี้พวกเขาก็ต้องอยากเข้ารอบอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าผลงานในลีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนผู้มาเยือนอย่างวีแกนแอตเลติกนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-1-4-2 นำทัพโดยตัวผู้เล่นอย่างด้านของนะครับนะเอมิสันนะครับรวมถึงฟ็อกแล้วก็ยังมีชมิดนะครับโรบินสันน่าจะอยู่ครบรวมไปถึงกองหน้าอย่างโรดิเกสด้วยแต่ว่าเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าวีแกนอาจจะมาแบบ rotation ตัวเล่นหลักๆอาจจะมาไม่ครบเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมระดับสุดท้ายของตารางลุงเฉียบเชื่อว่าเขาปล่อยจอยและเป็นเน้นเกมลีกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีของสต็อกพอร์ตในการที่จะเปิดบ้านคว้า3คะแนนเต็มเพื่อรุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้ามีสักหนึ่งทีมลุงเฉียบจะขอเลือกเชียร์ไปที่สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้สต็อกพอร์ตเป็นต่อทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางของวีแกนนะครับอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 นะครับกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่นะครับใครจะไปดูให้ดีชั่งน้ำหนักให้ดีเลยเพราะว่าเกมนี้ครับก็อาจจะกดดันอาจจะจบเพียงแค่2ประตูไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวลุงเฉียบมั่นใจสต็อกพอร์ตมากกว่าเล่นในบ้านต้องการ3แต้มประกอบกับวีแกนอยู่อันดับสุดท้ายน่าจะปล่อยจอยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ครึ่งตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมายังอยู่กันที่ EFL Trophy นะครับไปดูเกมระหว่างดอนคาสเตอร์โรเวอร์เปิดบ้านเจอกับแบดฟอร์ดซิตี้เกมคู่นี้คิกออฟราตี2นะครับในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป C นะครับนะแบดฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับ 1 2 เกมชนะรวดนะครับมี 6 แต้ม แล้วก็ทางด้านของดอนคาสเตอร์ก็อยู่อันดับ 1 เช่นเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ลูกได้เสียได้เป็นรอง 2 เกมก็ชนะรวดเหมือนกันมี 6 แต้มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าเป็นเกมนะครับคู่ชิงอันดับที่ 1 ของตารางเลยนะส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นดอนคาสเตอร์โรเวอร์ชนะไปทั้งหมดนะครับ3เกมเสมอ 1 เกม แล้วก็แพ้กับทางด้านของแบดฟอร์ดไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะ 3 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของนะครับดอนคาสเตอร์โรเวอร์ชนะรวดเลยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวในเรื่องของ head to head เมื่อเวลาเจอกันต้องยกให้ดอนคาสเตอร์โรเวอร์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังนะครับเจ้าถิ่นนะครับดอนคาสเตอร์โรเวอร์พวกเขานะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมนะครับใน 5 นัดหลังสุด นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับบาร์นสลีย์ครับไป 2-1 ส่วนผู้มาเยือนอย่างแบดฟอร์ดก็ไม่ได้ต่างกันครับ 5 เกมหลังสุดแพ้ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุด พวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียนนะครับไป 2-1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้นะครับย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นดอนคาสเตอร์ครับก็น่าจะมาพูด ในระบบเดิมนะครับก็คือ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆกองหลังอย่างด้านของนะครับนาซิเนียครับรวมไปถึงเพซันแล้วก็ยังมีตรงกลางนะครับอย่างทางด้านของนะครับกิฟสันแล้วก็กองหน้าอย่างบิลลี่ชาร์ปนะครับก็ย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษอีกแล้วนะสำหรับกองหน้ามากประสบการณ์คนนี้นะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่ครบสำหรับดอนคาสเตอร์โรเวอร์นะครับแต่การเจอกับแบดฟอร์ดก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะส่วนแบดฟอร์ดเองนะครับผู้มาเยือนวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 นำทัพโดยสามตัวอย่างวอลเกอร์ครับกองหลังอย่างด้านของนะครับเพนนิงตันแล้วก็เคนดี้ตรงกลางมีพาวเวอร์ครับนะก็ถือว่าชุดหลักน่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันแหละครับสำหรับแบดฟอร์ดคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็นการแย่งชิงจ่าฝูงนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเต็มที่ทั้ง 2 ทีมแน่นอน แล้วในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้ก็ต้องบอกว่า 5 นัดหลังเป็นดอนคัตเตอร์ดูดีกว่า แต่เกมนี้มันจะแตกต่างออกไปเพราะว่าเป็นฟุตบอลถ้วย เพราะฉะนั้นก็จะประมาทกันไม่ได้นะครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าออกได้สนามหน้านะครับสนุกแน่นอนนะครับนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ 3 ประตูน่าจะมีให้เห็นนะครับนะเพราะฉะนั้นรอรับประทานเต็มได้เลย ส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับลุงเฉียบมองว่าดอนคัตเตอร์ช่วงหลังก็ไม่ดีครับแถมแบดฟอร์ดช่วงนี้นะครับนะพวกเขาก็แพ้ยากเหมือนกันอาจจะแพ้สัก 2 เกมใน 5 เกมหลังสุด แต่ก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทีมที่แพ้ยากลุงเฉียบมองว่าเกมนี้อาจจะตึงๆครับนะลุงเฉียบมองว่าพวกเขาอาจจะไปทำผลงานได้ดีในบ้านของดอนคัตเตอร์โรเวอร์เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอเชียร์ไปที่แบดฟอร์ดซิตี้ผู้มาเยือนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ EFL Trophy ครับไปดูเกมระหว่างโอแฮมเปิดบ้านเจอกับโบตันวันเดอร์เรอร์เกมคู่นี้คิกออฟราตี 2 เช่นเดียวกัน ในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป E นะครับนะเจ้าถิ่นโอแฮมแอตเลติก 2 เกมนะครับพวกเขาไม่ชนะเลยนะครับนะไม่มีแต้มเลยหลังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางก็คืออันดับที่ 4 ส่วนผู้มาเยือนอย่างโบตันนะครับนะพวกเขาแข่ง 2 เกมชนะรวดนะครับนะรั้งอยู่อันดับที่ 1 ก็ถูกตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าโบตันดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับในศึกลีก2นะเพราะว่าเป็นทีมจากลีก2ทั้งคู่นะครับเป็นโบตันวันเดอร์เรอร์ชนะได้นะครับ4เกม3เกมนะครับโทษทีแล้วก็แพ้กับทางด้านของโอแฮมเนี่ยไป 2 เกม ล่าสุดเจอกันในลีก2นะครับนะเกมที่บ้านของโอแฮมเนี่ยเป็นโบตันบุกไปชนะมาได้ 2-0 เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของ Head to Head ถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันต้องยกให้โบตันวันเดอร์เรอร์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังครับเจ้าถิ่นโอแฮมพวกเขาก็ถือฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยนะครับนะ5เกมหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดบุกไปชนะฮาโรเกตมา1-0 ส่วนนั้นของโบตันนะครับนะฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังเนี่ยดูดีมากๆครับพวกเขาแพ้เกมเดียวครับแล้วหลังจากนั้นอีก 4 เกมชนะรวดนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านไล่ชนะพอร์ตเวลครับไปที่4-0 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนอย่างโบตันวันเดอร์เรอร์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับทางด้านของเจ้าถิ่นโอแฮมน่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างฮัสซันครับกองหลังก็มีแดเนียลครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างวูสนะครับนะแล้วก็มีกองหน้านะครับอย่างด้านของกลาเนอร์ก็ถือว่าชุดหลักน่าจะมากันเต็มแหละครับสำหรับโอแฮมแต่เกมนี้เจอกับโบตันถือว่าเป็นงานยากและที่สำคัญพวกเขาตกรอบไปแล้วด้วยนะครับลุงเฉียบก็เชื่อว่าพวกเขาอาจจะไม่เต็มที่ในเกมนี้นะครับส่วนโบตันวันเดอร์เรอร์นะครับนะวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับนะ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างจอห์นสันโคเวนะครับซิมมอนเป็นตรงกลางแล้วก็ยังมีซิโซโก้เล่นริมเส้นนะครับก็ถือว่าชุดหลักน่าจะอยู่กันครบสำหรับทางด้านของโบตันวันเดอร์เรอร์ในการบุกมาเยือนทางด้านของโอแฮมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับถ้ามองในภาพรวมลุงเฉียบมองว่าโบตันน่าเชียร์กว่าครับที่สำคัญขนาดของทีมรวมไปถึงคุณภาพของตัวนักเตะเนี่ยลุงเฉียบก็ยังเชื่อว่าพวกเขาดูดีกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์โบตันวันเดอร์เรอร์นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โบตันเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างโอแฮมอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้นะครับใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบเพียงแค่3ประตูไม่เกินนี้นะครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวลุงเฉียบมองว่า1ประตูกับโบตันมีแน่ครับเพราะฉะนั้นรอลุ้นแค่ประตูที่2เพื่อรับประทานเต็มอยู่ไปกับโบตันผู้มาเยือนง่ายกว่าอยู่กับโอแฮมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์โบตันวันเดอร์เรอร์1ช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่ EFL Trophy ครับไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับบาร์นสลีย์ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของลินคอนซิตี้เกมคู่นี้ก็คิกออฟราตี 2 เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของนะครับตารางกรุ๊ปดีนะครับเจ้าถิ่นนะครับบาร์นสลีย์เนี่ย2เกมชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้มรั้งอันดับที่2นะครับส่วนด้านของลินคอนนะครับ2เกมชนะ 2 เกมนะครับมี 6 แต้มรั้งอันดับที่ 1 ก็ถือว่าเป็นการแย่งชิงจากฝูงกันอยู่นะครับฉะนั้นเกมคู่นี้สนุกแน่นอนครับส่วนในเรื่องของนะครับ Head to Head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดเป็นบาร์นสลีย์ครับชนะไป 2 เกมลินคอนชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 2 เกมเพราะฉะนั้นครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดต้องยกให้บาร์นสลีย์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนเลยครับเจ้าถิ่นบาร์นสลีย์5 เกมหลังสุดถือว่าฟอร์มดีมากชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะทางด้านของดอนคาสเตอร์โรเวอร์มาได้2-1ส่วนผู้มาเยือนอย่างลินคอนครับ5 เกมหลังเนี่ยชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไป 2 เกมเสมอ 2 เกม 4 เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็บุกไปแพ้รอตเทอร์แฮมมาอีก 3-0 นะครับฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างบาร์นสลีย์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นบาร์ลี่น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยสาตุนคูเปอร์ครับกองหลังอย่างรูนี่ครับรวมไปถึงโรเบิร์ตแล้วก็วัตสันส่วนตรงกลางก็มีด้านของคอนเนลครับแล้วก็กองหน้าวันนี้เป็นด้านของแม็กโกดิกนะครับนะก็เคยค้าแข้งอยู่กับเซามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็เคยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยสำหรับแม็กโกดิกนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับกองหน้าของบาร์นสลีย์ส่วนด้านของลินคอนซิตี้ครับน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของแบสรีครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับดาเปอร์แล้วก็ลิงนะครับนะก็ถือว่าชุดหลักก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันสำหรับลินคอนนะครับแต่ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาเป็นรองเยอะครับในการบุกมาเยือนบาร์นสลีย์ที่สำคัญฟอร์มบาร์ลี่ดีมากๆเพราะนั้นเกมนี้ถ้าจะเชียร์ลุงเฉียบขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างบาร์ลี่น่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาร์ลี่ครับเป็นต่อลินคอนอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีแน่ๆครับรอลุ้นประตูที่3และ4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างบาร์ลี่ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะเก็บ3แต้มและผ่านเข้ารอบได้ฉะนั้นเกมนี้บอกได้เลยครับบาร์ลี่เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงกันบ้างครับในรอบเก็บคะแนนนะครับระหว่างเอสโรมาครับตัวแทนจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับวาลาเลนกาตัวแทนจากนอร์เวย์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะ ยูฟ่าหญิงจะไม่เหมือนยูฟ่าชายนะครับยูฟ่าชายเนี่ยมีทั้งหมด36ทีมส่วนยูฟ่าหญิงจะมีเพียงแค่18ทีมนะครับเจ้าถิ่นโรม่าเนี่ย2เกมยังไม่ชนะเลยนะครับมี0แต้มรั้งอยู่อันดับที่17ส่วนด้านของนะครับนะวาลาเลนกา2เกมที่ผ่านมาก็ยังไม่ชนะเหมือนกันนะครับรั้งอยู่อันดับที่14ก็ถือว่าตารางคะแนนย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโรม่าพวกเขาชนะ3แล้วก็แพ้ไป2เกมจาก5นัดหลังสุดนัดล่าสุดเนี่ยเล่นเกมลีกก็บุกไปแพ้ฟิออเรนติน่ามา 5-2 ส่วนวาลาเลนกา5เกมหลังถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เหมือนกันนะครับนะชนะ3แพ้2นะครับ3นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะโรเซนบอกมาได้ 3-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้นะครับใกล้เคียงกันดูดีด้วยกันคู่ส่วนในเรื่องของครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามโรม่าเนี่ยก็น่าจะนำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างนั้นของนะครับทอมเกอร์เซนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างโมเรอร์ครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยก็อาจจะมีนั่นของครับฮาวิก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงก็ดูจากตรงนี้ครับเราไม่ค่อยคุ้นชินอยู่แล้วกับฟุตบอลหญิงเนาะแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าโรม่าก็น่าจะส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนส่วนวาลาเลนกาเองผู้มาเยือนจากนอร์เวย์ก็ไม่ธรรมดาฟอร์มก็ดีเหมือนกันในลีกนะครับและที่สำคัญเจอกับโรม่าเนี่ยพวกเขาก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมาเต็มที่ครับ 3-4-3 นี่คือระบบของพวกเขานะครับก็นำทัพโดยนะครับนะกองหน้าอย่างด้านของนะครับเฮกนะครับนะแล้วก็มีกองกลางอย่างแฮนสันนะครับเบอร์เกนแล้วก็น่าจะนะครับมีทางด้านของเพเทอร์สันด้วยนะครับนะกองหลังตัวเก่งอ้าวดูจากตรงนี้นะครับนะรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าน่าจะดูดีได้ทั้งคู่เลยครับตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามันเป็นฟุตบอลหญิงครับมันคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจังหวะแหละครับใครจะได้จบมากกว่ากันนะครับใครจะทำได้ดีใครจะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกสูสีแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โรม่าครับเป็นต่อวาเรนกาอยู่ที่1ชุดตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3-3.5 3.5 กำแพงบนคู่นี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ลุงเฉียบเคยนั่งดูวาเลนก้าหญิงเล่นครั้งหนึ่งกับวอล์ฟบวกหญิงจากเยอรมันครับพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีครับเสียประตูค่อนข้างน้อยเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าอาจจะไม่ถึง3ประตูในเรื่องของสกอร์มองบนนะครับส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเยอะเกินไปสำหรับโรม่าเพราะว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงเนี่ยพวกเขาก็แพ้มา2เกมเหมือนกันเพราะนั้นเกมนี้เป็นต่อวาเลนก้าถึง1ช่วงตัวลุงเฉียบเชื่อว่าเยอะไปไปเชียร์พระรองครับไปอยู่กับวาเลนก้าตัวแทนจากนอร์เวย์บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงครับไปดูเกมระหว่าง OL โอลิมปิกลียงหญิงครับเปิดบ้านเจอกับวบวกหญิงนะครับเกมคู่นี้คิกออฟประตี3ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับลียงหญิงเนี่ย2เกมชนะรวดมี6แต้มรั้งอยู่อันดับที่4เช่นเดียวกันครับวบวก2เกมก็ชนะรวดมี6แต้มรั้งอยู่อันดับที่3นะครับก็ตารางคะแนนดูดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมานะครับ5เกมหลังสุดเป็นลียงครับชนะได้ทั้ง5เกมนะครับนะก็ถือว่าลียงนะครับผูกขาดในเรื่องของการชนะเลยเมื่อเวลาเจอกันกับวอฟบวกนะครับดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์ม5เกมหลังสุดครับลียงชนะรวดทั้ง5เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเล่นเกมในลีกของตัวเองที่ฝรั่งเศสก็บุกไปชนะมงเปรีเยมาได้ 5-1 ด้วยนะครับส่วนวอฟบวก5เกมหลังก็ถือว่าฟอร์มดีเช่นเดียวกันชนะ4แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 3-2 ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาหญิงนะครับเยอรมันเอาดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มลุงเฉียบมองว่าดูดีด้วยทั้งคู่เลยครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นลียงมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างด้านของครับเบคเชอร์นะครับรวมไปถึงแบรนด์แล้วก็กองหน้านะครับนะอย่างทางด้านของนะครับชาวินก้าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงนะครับเพราะฉะนั้นครับลุงเฉียบมองว่าลียงได้ในบ้านน่ากลัวอยู่แล้วครับแต่การเจอกับวอฟบวกเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าทั้ง2เกมก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนทางด้านของวอฟบวกวันนี้น่าจะมาในระบบเดียวกันกับลียงครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับนะผู้รักษาประตูอย่างด้านของนะครับโยฮันเนสนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของนะครับนะบรัสซี่แล้วก็มีกองหน้าอย่างป๊อปนะครับนะก็ถือว่าชุดหลักอยู่กันครบแล้วครับสำหรับทางด้านของวอฟบวกหญิงเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าลียงดูเหนือกว่าแหละครับแต่วอฟบวกเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับลุงเฉียบมองแบบนี้นะสำหรับฟุตบอลหญิงก็อยู่ที่จังหวะแหละครับใครคมกว่ากันใครทำได้ดีกว่ากันนะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ลียงหญิงครับเป็นต่อวอฟบวกหญิงอยู่ถึง 1.5 ขีด2ครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ขีด 3.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสถึง3ประตูครับเพราะฉะนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีถ้าจะไปกำแพงบนนะแต่ลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึง3ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ 1.5 ขีด2ลุงเฉียบมองว่ามันเยอะไปครับทีมวอฟบวกอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาอาจจะแพ้ไม่ขาดเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมที่เป็นผู้ชนะคือลียงครับแต่ลุงเฉียบมองว่าอาจจะชนะไม่ขาดเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าหวังอยากจะได้รับทรัพย์เนี่ยขออยู่ไปกับพระรองอย่างวอฟบวก 1.5 ขีด2บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราไปกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับไปกันที่สเปนครับไปดูเกมระหว่างเรอัลมาดริดหญิงเปิดบ้านเจอกับปารีส FC นะครับนะเกมคู่นี้คิกออฟราตรี3เช่นเดียวกัน ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นมาดริดหญิงครับ2เกมที่ผ่านมาชนะรวดมี 6 แต้มนะครับส่วนปารีส FC 2 เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 แต้มนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องบอกมาดริดหญิงดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว 2 เกมนะครับเป็นปารีส FC ชนะทั้ง 2 เกมเมื่อปี 2023นะครับก็ถือ Head to Head ต้องบอกว่าปารีสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับมาดริดเนี่ยถือว่าปรับเปลี่ยนทีมค่อนข้างเยอะเลยครับในฤดูกาลนี้แล้วทำผลงานได้ดีด้วยสำหรับผู้เล่นหญิงเนาะก็ชนะทั้ง 5 เกมรวดนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาถล่มคู่แข่งไปถึง 5-0 ส่วนด้านของนะครับปารีส FC 5 เกมหลังสุดฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ก็ถือฟอร์มการเล่นน้ำมองในภาพรวมต้องยกให้ทางด้านของเรอัลมาดริดหญิงดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นหลักๆนะครับที่คาดว่าจะลงสนามมาดริดหญิงเนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยกองหลังอย่างด้านของนะครับโรชิโอนะครับรวมถึงแอนเดอร์เซนแล้วก็กองหน้าเนี่ยมีซานติอาโกนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างปารีส FC ก็น่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทัพโดยสาตุอินชาเวสครับกองหลังอย่างดาวิดนะครับแล้วก็มีกองหน้าอย่างด้านของนะครับนะอาซาโลนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆทั้ง 2 ทีมอยู่ครบอยู่แล้วครับแต่เกมนี้เล่นในบ้านมาดริดแล้วที่สำคัญฟอร์มมาดริดดีมากลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้มาดริดทำได้เก็บ 3 แต้มในถิ่นของตัวเองได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้เรอัลมาดริดหญิงครับเป็นต่อทางด้านของผู้มาเยือนอย่างปารีส FC อยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3-3.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าถึง 3 ประตู 4 ประตูแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 เชียร์ไปที่เรอัลมาดริดหญิงครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้ครับนะ2ประตูไม่น่าจะใช้งานยากครับไปเชียร์เรอัลมาดริดหญิงบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ 11 กันยายนนะครับคู่แรกไปเชียร์ยอร์กซิตี้ครับ2ฟอเรสต์กรีน3สต็อกพอร์ตครับ4แบดฟอร์ด5โบตัน6นะครับบาร์นสลีย์ครับ7วาเลนกาหญิงครับ8วอลบวกหญิงและก็9อยู่กับเรอัลมาดริดหญิงนะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วน 4 ตัวที่เฉียบชอบครับ4ตัวติดดาวนะครับตัวแรกเป็นนั่นของยอร์กซิตี้ครับตัวที่2ฟอเรสต์กรีน3โบตันวันเดอร์เรอร์และก็4อยู่ไปกับวาเลนกาหญิงนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องบลุ้นในใจฟุตบอลไม่มีคำ100%ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่บทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้อันดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมใครอยากได้กลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้มีกิจกรรมให้มากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของตัวประกันทีมเน้นให้อีกถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนแถมยังมีแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นทวีให้ตลอดทั้งวันนะครับฝากไว้ครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานส่วนใครอยากคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ